ครับผม ผมจะรีวิวไอ้เหมืองแร่นะครับ เหมืองแร่อันนี้น่าจะเป็นกรวยนะครับ กรวยที่ว่าแร่ที่ว่าผ่านการคัดกรองครับ มันจะลงตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ มันจะลงตรงกรวยนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูก็ได้ครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะไปรีวิวช่องทางต่างๆ ครับ อันนี้ก็ใช้ยางรัดนะครับ เพื่อไม่ให้มันกระจายหรือว่ายังไงสักอย่างครับ <coughs> เดี๋ยวดูแถบนี้ครับ ไม้ยังแข็งแรงอยู่เลยครับผม ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันอัดคลิปยาวไม่ได้นะครับ ถ้าผมลงเฟซนะครับ ถ้าผมลงเฟซนะครับ มันอัดคลิปยาวไม่ได้นะครับ มันต้องไอ้นี่อย่างเดียว นานแล้วนะครับ เมื่อผมยังไม่เกิดนะครับ เหมืองนี้ เหมืองนี้สร้างมาผมยังไม่เกิดนะครับ ที่มองเห็นไกลๆ ตีนเขานู้นนะครับ นั่นคือเหมืองหมดเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมาคัดกรองตรงจุดนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นกรวยนะครับ ที่ว่าลงมาเหมือนกรวยปูนนะครับ เป็นสองชั้นครับ ลักษณะสองชั้นนะครับ สังเกตดูดีนะครับ จะมีกรวยข้างล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่หกก็เจ็ดอะครับ ใช่ Amazing มากครับ เหล็กยังไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ เหล็กสมัยก่อนนะครับ แข็งแรงนะครับ ดูครับ เมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ต้องดูนิ้วผมนะครับ ดูเหล็กอย่างเดียวครับ นิ้วผมมันโดนเฟืองนะครับ ไม่ต้องดูครับ เล็บหายนะครับ เดี๋ยวผมจะปีนลงฝั่งนี้แหละครับ อันนี้ดูครับ อันนี้ผมขึ้นมาใกล้ๆ ครับ เมื่อกี้ผมขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วนะครับ หมุนให้ดู 360 องศาครับ สมัยก่อนเตียนมากนะครับ เตียนมาก ตอนผมเด็กๆ ผมเคยมาครั้งหนึ่ง เตียนมาก มองเห็นหมดเลยนะครับ มองเห็นสุดหูสุดตานะครับ เดี๋ยวนี้มันรกมากนะครับ จะลงช่องนี้แหละครับ เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะหาสำรวจเหมืองร้าง ไปวัด ไปเที่ยววัดมั่ง เข้าป่ามั่ง รีวิวการทำอาหารมั่ง คลิปตลกมั่ง ตลกบริโภคมั่ง ไม่บริโภคมั่งครับ แต่ส่วนมากแล้วผมจะเป็นตลกบริโภคนะครับ ถ้าผมไม่บริโภคผมจะตายเอานะครับ ไม่ใช่หอคอยนะครับ ไม่ใช่หอคอยคอยดูข้าศึกนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันเป็นหอคอยแร่นะครับ อะไรสักอย่าง ไม้ยังแข็งแรงอยู่เลยครับ ดูครับ ไม้หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 แม่ยังแข็งแรงอยู่เลยครับ จริงมันน่าจะผุไปตั้งนาน แต่เป็นแถวบ้านผมนะครับ มันผุก็มีนะครับ ผุก็มี แต่ว่าส่วนดีมันเยอะกว่าส่วนเสียนะครับ จะปีนขึ้นไปดูข้างบนครับ ไม่น่าจะตกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อันนี้กรวยแต่ละกรวยนะครับ นี่กรวยที่ให้แร่ผ่านนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือส่วนข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ ส่วนเดียว ส่วนเดียวที่ว่า ที่ผมมารีวิวนะครับ ยังมีอีกหลายที่นะครับ ที่ผม เพราะว่ามืออีกข้างหนึ่งผมปีนนะครับ ผมต้องจับไอ้นี้ไว้ เดี๋ยวผมจะตก เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนู้นแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะจด จะเอาแค่นี้ก่อน รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับเพื่อนๆจะไปต่อข้างหน้าครับไปต่อไม่ได้ครับผมว่าจะขึ้นไปสำรวจมันมีทางมันเป็นทางเก่านะครับ ทางเก่ามันจะล้อมเขาเลยนะครับแต่ว่าผมไปไม่ได้ครับเนี่ยมันรกนะครับ ผมจะกลับทางเก่าครับ ผมจะกลับทางเก่าที่ว่าผมพลึบลงไปเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ผมพลึบลงไปข้างล่างเลยครับ ดีที่ผมฟ้า ไม้หน้าสามไม่ทันครับ ไม่งั้นลงไปกองอ้อยย้อยอยู่ข้างล่างครับไม่รู้ว่ามีตะปูหรือเปล่า รถแรงครับ ต้องบุกครับไม่บุกไม่ได้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ทางออกครับ ใช้คุ้มครับรถซ่อมมาเสียตังค์ครับใช้คุ้มครับอย่าไปใช้ถนอมมันนะครับใช้คุ้ม ซื้อมาเสียตังค์ครับไม่ได้ซื้อมาประดับ อันนี้ที่ผมรีวิวตอนแรกนะครับ อันนี้ที่ผมรีวิวตอนแรกนะครับไอ้เนี้ย เมื่อกี้เนี่ยผมขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับข้างบนนู้นนะตรงกลวยนู้นนะครับผมจะขึ้นไปรีวิวดูข้างล่างว่ามันมีอะไรบ้างว่าแร่มันลงมายังไงนะครับ ตกลงไปข้างล่างเลยครับดีๆนะคว้าทันเลอะหมดเลยครับ ดีนะครับคว้าทัน นี่ครับตอนแรกที่ผมขึ้นไปรีวิวแล้วผมก็ไต่นี่ขึ้นมา แล้วก็ปีนตรงนู้นขึ้นไปครับไม่รู้ว่ามันจะผุ เพราะส่วนใหญ่แล้ว มันก็ผุใช่ เดี๋ยวจะไปแล้วครับเดี๋ยวจะไปลงไปข้างล่างครับ อนุญาตล้างขาก่อนครับ อันนี้เป็นกลวยสุดท้ายนะครับตัวนี้ เนี่ย ขอรีวิวข้างล่างนิดหนึ่งครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วครับ3 โมงกว่า4 โมงแล้วครับ ที่นี่มืดไวนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้เขา ไม่เหมือนกรุงเทพครับกรุงเทพมืดช้า อันนี้คือลักษณะแร่นะครับอันนี้คือแร่ขาวนะครับที่ว่าผมมานี่ผมยังไม่เจอแร่ดีบุกนะครับ อันนี้คือลักษณะแร่ขาวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แร่ขาวลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่มันกลั่นกรองลงมานะครับ เมื่อกี้ผมตกจากช่องนู้นขึ้นลงมานะครับ ช่องนู้นลงมา แต่ว่าลงมาไม่ถึงพื้นนะครับ ห้อยตรงเต็งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตุ๊กแกครับ ที่ฟ้าทันนะครับ <coughs> อันนี้เป็นกรวยแต่ละกรวยนะครับ เดี๋ยวนับดูก่อนมีกี่กรวย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกรวยนะครับ เฉพาะช่องนี้นะครับ เฉพาะช่องนี้นะครับ เฉพาะช่องนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกรวยครับ ต้องเดินระวังนะครับ ตาปูมีเยอะครับ ถ้าเหยียบเข้าไปนี่ขากูนะครับ จะไวนิดนึงครับ อันนี้กรวยแต่ละกรวยนะครับ โอ้ ขอนไม้ยังดีเลยครับ ยังไม่ผุเลยครับ ขอนไม้ ยังไปใช้ประโยชน์ได้อยู่ครับ นี่กรวยนะครับ อันนี้มีอยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากรวยครับ อันนี้หกกรวยนะครับ อันนั้นห้ากรวย ช่องข้างล่างต่างๆ นะครับ ถอยหลังนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายที่ใหม่ครับ มีอีกหลายที่ครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ ครับผม อันนี้ผมจะมารีวิวรถเมื่อกี้ครับ ผมถางให้มันเตียนแล้ว ตอนแรกมันโล่งมากครับ มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ผมถางให้มันเตียนนะครับ อันนี้ถางให้มันเตียน บางล้อเลยครับ ยังมีลมอยู่นะครับ ขอบอกนะครับ คนนี้ผมไม่ได้โกหกนะครับ ยางรั่วไปอ๋อ ยังมีลมอยู่นะ แต่ว่าฝาถังน้ำมันไม่มีแล้วนะ อันนี้จี๊ปญี่ปุ่นนะครับ จี๊ปแบบนี้ผมเคยนั่งมาแล้วนะครับ ผมเคยนั่งมาแล้ว แต่มันยังไม่เคยขับเนี่ยผมจะลองขึ้นไปขับดูครับ ว่าพวงมาลัยมันยัง power อยู่หรือเปล่า มันน่าจะไม่ power แล้วเพราะดูจากเบาะแล้วก็ เบาะไอฟองน้ำนิ่มมาก ดูทรงแล้ว ครับผม อันนี้คือคันเร่งนะครับ คันเร่ง อันนี้คือเบรกครับเบรก ไม่ใช่ครับ อันนี้เบรกอยู่นี่ครับ แต่ว่าเบรกมันเบรกไม่ลงแล้วนะครับ เบรกไม่ลง อันนี้คือคลัตช์นะครับคลัตช์พวงมาลัยยังควงได้อยู่ครับ อันนี้คือน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ารุ่นนี้ผมไม่ทันครับ ดูคันเกียร์นะครับ คันเกียร์นี้ก็ยังอยู่ครับ นี่ด้วย ถ้ากลางคืนผมไม่กล้ามาโยกเล่นนะครับ ดูหลังคาอุ้ยตกใจหมด หมดขึ้น น้ำขังเลยครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยครับเอานี้ครับดึงหญ้าออกนิดนึง จะเป็นบ้านผมนะครับเตียนไปแล้วครับ มองไม่เห็นครับ ฝาสูบไม่มีแล้วครับฝาสูบหายแล้ว ฝาสูบแล้วหม้อน้ำอะไรสักอย่างครับตรงนี้ครับหาย เก่าญี่ปุ่นนะครับ โลกสมัยสงครามโลกครับอันนี้กระจกหลังนะครับ กระจกหลังเขาจะฟ้านแบบนี้นะครับไม่มีกระจกหลังนะครับรถรุ่นนี้นะครับ เขาดูแต่กระจกข้างอย่างเดียวแล้วก็ ดูตรงนี้นะครับตรงรูนี้นะครับ สามเหลี่ยมบราปิด้าปาปิก้าครับ ใช่ นี่ครับมันขับได้อยู่ครับบึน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 ตอนผมเด็ก ตอนผมเล่นเด็กๆอันนี้ผมจะเล่นอย่างเงี้ย บึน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  แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้างๆกันครับ ลงไปถ่ายข้างๆดูก่อนว่าข้างหน้ามันเป็นแบบลักษณะแบบไหน แต่นี้ ล้อไม่มีลมแล้วนะครับ ล้อจม เนี่ยล้อจมอยู่ อันนี้คือกันชนหน้า กันชนหน้าลักษณะจะเป็นแบบนี้ เหล็กตันครับเหล็กตันเหล็กแผ่นตันด้วย น่าจะโดนนิวเคลียร์ครับ ทรงเนี้ย ทรงนี้น่าจะโดนนิวเคลียร์ ไปถึงไส้ในเลยครับ เอาให้ถึงไส้ในเลยครับ เพลาหายนะครับ อุ้ย ยุงเยอะเหลือเกิน ยุงหลายโพด อันนี้ผมมาถางให้มันเตียนนะครับ ถางให้มันเตียน ถ้าผมไม่ถางนี่มองไม่เห็นนะครับ ผมมางวดที่แล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับ สวยไหมครับ ชอบงานอาร์ตครับ รู้จักไหมครับคำว่างานอาร์ต ไม่รู้หรอก อะคูสติก อะคูสติกก็บอก คันทรี คันทรีก็บอก คันทรี แนวลูกทุ่ง ลูกกรุง แนวคันทรี แนวเพื่อชีวิต คันนี้ผมไม่ได้เข้าไปข้างในเลย ลืมเข้าไปข้างใน ประตูยังเปิดได้ครับ ประตูเหล็กครับ โอ้ย ดัง ดังดีซะด้วย กลอนครับ กลอน โอ้โห กลอนไม่ต้องพูดถึงครับ ต้องไปซื้อไอ้ที่พ่นสนิมครับ คันนี้ไม่มีอะไรครับ ไม่ค่อยหวือหวาเหมือนคันนู้นครับ คันนี้เป็นรถดัมธรรมดาครับ รถหกล้อดัมธรรมดา ไม่ใช่ 10 ล้อนะครับ หกล้อ อันนี้คันเร่งครับ คันเร่ง อันนี้คลัตช์ครับ คลัตช์ เบรกยังใช้ได้อยู่ โอ้ เบรกค้างครับ เบรกค้าง ถ้าคุณเบรกแล้วคุณต้องเอาหัวนิ้วโป้งตีนงัดขึ้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะหัวทิ่มนะครับ นี่ทำอย่างนี้ครับ อันนี้คลัตช์ยังใช้ได้อยู่ครับ คันเกียร์ดูครับ ยกคันเกียร์ดู อันนี้เกียร์ว่างครับ เกียร์อะไรก็ไม่รู้ครับ มันไม่ค่อยจะไปแล้ว อันนี้กระจกนะครับ กระจกครับ กระจกนะครับ อันนี้คือกระจกใส กระจกยังใส สองข้างนะครับ กระจกยังใสเลย กระจกใสปิ้งเลยครับ มองเห็นธรรมชาติมากเลย กระจกใสเลย เอาแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ข้างหน้ากระโปรงหน้ารถครับ นี่คันนี้ ดูสภาพคันนี้ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว บุกรุกเลยแล้วกัน เขาไม่ว่านะครับ เพราะว่าเรามาทำให้มันเตียนด้วย ขออนุญาตแม่ย่านางหน่อยนะครับ